หล่อนิสัยก็ดีนั่งผู้เดียวเปลี่ยวใจบ่นอลูกเมียอ้ายมีแล้วบอก
ตบมือให้อันนิ้งด้วยเต้นให้อันนิ้งเร็ว
โอ้ยได้ใช้ส่วนบ่เจ้าเอาสาวมาลองมาด้วยงอนก็พี่วางบ่นอขอบ่โทษอายสิคุณยามมาบุญสิฮอดเพิ่นเขาได้จังสิกายมาเซฮัลโหลหาเจ้าเลือกกลับเมื่อบ้านที่ฮอดเมื่องานอ่องลองอ่องลองภาพที่อายตาบอดเศร้า เวลาล่วงเลยหลายวันผ่านไปใจเหงาหลับตาเห็นแต่หน้าเจ้ามักเมาฟังลำเลือง โอ้ยโอ้บังเอิญเอาสาวละเพื่อนในมาตันมายาวโอ้ข้าสาวสาวมาแล้วคนนี้จะลืมแล้วไปนอใจน้ำจอจอฟังมองหาเราเองคอยมาดมอีดีใส่นอพี่บ่มีแล้วใจน้องต้องเตือนน้องกับเปือนได้ลืมหักไว้เลยทำได้บ่นานเศร้าดอกบานไปบ้านอยู่ใส่นอพ่อดอกบานไปบ้านอยู่ใส่นอหรือไปเกาะเวทีคุณเปลี่ยนสไตล์แล้วบอกพี่
เต้นเต้นเต้นให้หน่อยเต้นให้อันนิ้งหน่อยเร็วๆช่วยอันนิ้งหน่อย เร็ว ยกขาด้วยยกขาแบบนี้ ยกขาแบบแม่ นะเดี๋ยวหกลูกเดี๋ยวหก เราจะกิน
ขอบคุณจ้า
กินเลยกินเลย
ใครตบมือขอให้ถูกเลขเด้อ
ปรบมือ
จ้า 636 ค่ะรถค่ะ
636ออกไหม เอาเดินให้พี่มัน 636ออกไหม
มาขอดูหลายมีแต่ขอให้งานหลายๆเด้อเศร้าเลย
เอาให้พี่ดูน้องดูด้วย ตาก็จะบ่ไหว
บ่ได้อยู่ได้เศร้าจักเทื่อ
ก็ผมหนูอะผมหนูก้มไปเมื่อกี้เนี่ยลูก ยาย
ก็วันนี้ขอบคุณ
มายายถือให้ เน็ตบ่มี โอเคค่ะ
เอานี่ค่ะ
กระเป๋าพี่ฟ้องก่อน
พักเบรก
ฟ้อง กระเป๋า แต่มีกระเป๋า
วันนี้ทำไมน้องเล่นด้วย
มีกระเป๋า เอาใส่กระเป๋ายาย นี่ใส่เลย
ผู้ใดคอมเมนต์ดีๆก็ให้ถูกหวยรวยเบอร์
นี่ ใส่เข้าไป
ไปเอา
เก็บใส่เข้าไป เต็มเลยจ้าให้มันเต็มเลย ข้างนี้เหรอ ข้างนี้มีไหมนะ
มานี่เร็ว
ข้างนี้ก็มีค่ะ
มานี่เร็วพี่ฟองจะไปเอาของ
หนูไปเอามาอีกไปให้มันเต็ม เร็วมันยังไม่เต็มอ่ะ ให้หนูไปเอาตังมา ไปเอาตังมาไปหนูไปเอาตังมานะ หนูอ่ะ ไม่มีเลย ไปคุณแม่จ๋า
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขุมสุขคนนะครับผมหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรครับวันนี้นะครับผมได้รับเกียรติจากอรดีนะครับชวนมาบวงสรวงนะครับถือโอกาสนะครับผมมา กราบสักการะหรือว่ามาลองถวายเสียงนะครับผม
มิสแกรนด์ซัมสูง มิสแกรนด์ซัมสูงบกมือด้วย
มิสแกนซัมสูง หนูอยากได้สวยๆเหมือนแม่เหมือนพี่ไหม
เอาเมื่อกี้นี้ที่อุบลราชธานีนะครับ400กิโลนะครับ430 โล อยากรถจากมานี่เตยล่าแล้วกับมาเลยว่าท่านในนอนจากก้นอยู่นะครับผม อยากมานะครับผมตั้งใจนะครับดีใจที่คุณแอนส่วนเพราะว่า กับมาเรื่อยๆด้วยกันเพราะว่ามาเทียแรกเลยจากคุณแอนอรดีพามาตั้งแต่เฮ็ดวงนับกันมาล้ำน้ำดีวงตั้งแต่ปีแรกนะครับก็ได้มาจากที่นี่นะครับ
ที่อะไร เมื่อกี้ไม่ดัง
เสียงมาแล้ว
สกัดดาวรุ่งบอสพระอาจารย์
เสียงมาแล้ว
นมเสียนสีละสาม โน มาลี บูชา เนื้อเกสี กราบบารมี ด้วยศรัทธา องค์ปู่ศรีสุโธ ขอเดโช
นั่งด้วยกันเอาไหว้พระ
จง รักษา
ไหว้